ถ้าคุณกำลังมองหาตู้เย็นมินิบาร์ขนาดกระทัดรัด แต่คุณภาพเกินตัว วันนี้ขอแนะนำตู้เย็น CHiQ มินิบาร์ขนาด หนึ่งจุดหก Q รุ่น ซี เอส อาร์ สี่หก ดี บี สีดำ ดีไซน์เรียบ เท่ สีดำหรู วางได้ทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน คอนโด หอพัก หรือออฟฟิศ ขนาดเล็กแต่จัดเก็บได้จุใจ แช่น้ำดื่ม เครื่องดื่ม และอาหารสดได้สบาย จุดเด่นที่ห้ามพลาด ประหยัดไฟ ใช้งานคุ้มค่า เสียงเงียบ ไม่รบกวนการพักผ่อน ระบบทำความเย็นได้มาตรฐาน ใช้งานง่าย ที่สำคัญที่สุด รับประกันคอมเพรสเซอร์ยาวถึง สิบ ปี ใช้กันยาวๆ สบายใจแน่นอน จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลดเหลือเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาตู้เย็นเล็ก ราคาดี คุณภาพเกินคุ้ม ต้องตู้เย็นมินิบาร์ CHiQ รุ่นนี้เลย